ใครเล่าหนอเลี้ยงดูลูกด้วยความรัก เฝ้าฟูมฟักแม้ลำบากไม่เคยหวั่น ให้ลูกนี้ได้เติบใหญ่ไร้ภัยพาน นานเท่านานดูแลลูกตลอดไป สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆห้องสับปะรดทุกๆคนเลยนะคะเด็กๆวันนี้เรามาพบกันในเดือนสิงหาคมนะคะเด็กๆซึ่งเดือนสิงหาคมนี้นะคะจะมีวันสำคัญก็คือวันแม่นั่นเองนะคะอ่าอย่างเช่นคำกลอนที่คุณครูแหววกล่าวไว้เมื่อกี้นะคะเด็กๆว่าเกี่ยวกับใครคะ ใช่แล้วค่ะเกี่ยวกับคุณแม่นั่นเองนะคะในสัปดาห์นี้เราเจอกันในหน่วยที่เก้าในเรื่องวันแม่แห่งชาตินะคะซึ่งมีดังต่อไปนี้ค่ะความสำคัญของวันแม่ วันแม่ตรงกับวันที่เท่าไหร่ การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ สัญลักษณ์ของวันแม่เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะได้มาเรียนรู้กันนะคะเชิญชมคลิปเลยค่ะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาของทุกปีนะคะ ความสำคัญของวันแม่ วันแม่แห่งชาติเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ทำให้เราต้องหวนกลับมาระลึกถึงพระคุณของแม่ ผู้ให้กำเนิดแม่ผู้เลี้ยงดูรวมถึงแม่ของแผ่นดินค่ะเพราะแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิต คือบุคคลผู้ให้ชีวิตผู้คอยคุ้มครองผู้มอบความอบอุ่น แม่เป็นผู้ให้กำเนิดและดูแลตอนที่เรายังเป็นทารก การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ เป็นเด็กดีบอกรักคุณแม่มี มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ช่วยคุณแม่ดูแลน้องไม่แกล้งน้องนะคะ ช่วยคุณแม่เก็บของและรู้จักช่วยเหลือตนเอง ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครูรู้จักแบ่งปันไม่แกล้งเพื่อนๆนะคะ สัญลักษณ์ของวันแม่เป็นดอกมะลินะคะเด็กๆดอกมะลิเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูกและมีอย่างมีอย่างยาวนานตลอดไปเสมือนสีและกลิ่นของดอกมะลิที่ขาวตลอดเวลาและหอมอบอวลตลอดทั้งวันทั้งคืนในประเพณีไทยการไหว้มารดาจึงนิยมใช้ดอกมะลิเป็นดอกไม้หลักค่ะ จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวันแม่แห่งชาตินะคะเด็กๆได้รู้แล้วใช่ไหมคะสัญลักษณ์ของวันแม่ก็คือดอก ดอกอะไรคะดอกมะลิถูกต้องค่ะแล้ววันแม่ทุกปีนะคะจะตรงกับวันที่สิบสองสิงหานะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมนะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ใช่เฉพาะวันแม่นะคะ เด็กๆสามารถเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ได้ทุกๆวันเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ